ทดสอบกล้องติดรถยนต์ Anytek AT88 ของบริษัท DTAWAN ในตอนฝนตกนะครับ เราจะมา ทดสอบให้ดูถึงประสิทธิภาพของกล้อง anytek T88 ที่บันทึกภาพในตอนฝนตกนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม สำหรับกล้องติดรถยนต์รุ่นนี้นะครับ มีความพิเศษตรงที่บอดี้ทำจากโลหะนะครับ ใช้โลหะอย่างดีนะครับ จับดูมีน้ำหนักนะครับผมดูหรูหราภูมิฐาน เหมาะสำหรับเป็นของประดับตกแต่งรถยนต์ได้นะครับ ในส่วนเรื่องของคุณสมบัตินะครับ ความละเอียดความคมชัดระดับ Full HD นะครับ 1080p นะครับ เรามาดูตอนเลี้ยวกันนะครับผม มุมกล้องกว้าง 170 องศานะครับ หน้ากล้อง f 2.2 นะครับ รับแสงในตอนกลางคืนได้ค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าหน้ากล้องกว้างมากนะครับผม ภาพตอนกลางคืนสว่างคมชัดแน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับฟังก์ชันต่างๆ ให้มาค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น WDR Motion Detection หรือว่า G Sensor นะครับผม สำหรับฟังก์ชัน WDR เนี่ย ถ้าใครยังไม่รู้จักก็ขอแนะนำนิดนึงนะครับว่าเป็นฟังก์ชันที่สำคัญมากนะครับสำหรับ การใช้กล้องติดรถยนต์ในตอนกลางคืนนะครับ ช่วยในการปรับแสงภาพกลางคืนนะครับ ให้สว่างแล้วก็รายละเอียดคมชัดนะครับผม จะเห็นว่าภาพทำความสว่างได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเคครับเราไปกันต่อนะครับ จะเห็นว่าสามารถครอบคลุมเลนของฝั่งตรงข้ามได้เกือบทั้งหมดนะครับผม มุมกว้างมากนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพตอนเลี้ยวโค้งกันอีกครั้งนะครับ ครับถือว่ากวาดมุมได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สั่งซื้อกล้องติดรถยนต์โทร 0819634746 ปิงครับ ขอบคุณครับ